สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับฮาคิราชันและก็พลังหนึ่งเดียวที่มันเหนือกว่านั้นซึ่งมันคือพลังที่เหนือกว่าฮาคิราชันและมันก็อาจจะเป็นพลังที่ลูฟี่เนี่ยจะได้รับมาหลังจากนี้ก็เป็นได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็จะได้มีการเปิดเผยความสามารถฮาคิราชันของจอยบอยซึ่งมันคือความสามารถที่แข็งแกร่งขนาดที่ว่าห้ามผู้เฒ่าและก็ท่านอิมนี่ยังหวาดกลัวเลยใช่ไหมฮะ และนั่นก็เหมือนกับว่าจะเป็นการปูทางนะว่าหลังจากนี้ฮาคิราชันมันยังสามารถพัฒนาและเพิ่มความสามารถเข้าไปได้อีกซึ่งนั่นก็เหมือนกับว่าจะเป็นการปูเรื่องราวนะว่าหลังจากนี้ลูฟี่เขานั้นยังสามารถแข็งแกร่งได้มากขึ้นแล้วก็ยังเก่งได้มากขึ้นหลังจากนี้นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยคนที่มีฮาคิราชันนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งในตอนแรกก็ได้มีการบอกนะว่าฮาคิราชันมันคือความสามารถที่น้อยคนนั้นจะมีและฮาคิแบบนี้เนี่ยมันคือคุณสมบัติแห่งราชันที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมีความสามารถของมันใช่ไหมฮะแต่ว่าดูจากเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยคนที่มีฮาคิราชันนี่ก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและก็ดูเหมือนว่าในการต่อสู้หลังจากนี้ของพวกลูฟี่เนี่ยคนที่มีฮาคิราชันนั้นก็จะโผล่มาเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ มันก็เลยทำให้เนื้อหาในปัจจุบันฮาคิราชันนั้นไม่ได้ดูโดดเด่นและพิเศษอะไรขนาดนั้นแต่มันคือความสามารถฮาคิที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างเพื่อใช้ในการต่อสู้และแถมถึงแม้ในตอนล่าสุดมันจะได้มีการเปิดเผยฮาคิราชันของจอยบอยออกมาเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมนะว่าในเรื่องวันพีชก่อนหน้านี้นั้นได้มีการบอกนะว่าแชงค์เขานั้นคือคนที่มีความสามารถฮาคิทั้ง3รูปแบบที่อยู่ในระดับสูงสุด เพราะฉะนั้นต่อให้จอยบอยนั้นจะมีฮาคิราชันที่มันแข็งแกร่งระดับไหนเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพลังและความสามารถของเขามันก็น่าจะเป็นความสามารถฮาคิราชันระดับสูงสุดที่มันเป็นความสามารถที่เหมือนกับแชงค์และก็น่าจะเป็นความสามารถที่มันระดับเดียวกันนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นต่อให้หลังจากนี้ลูฟี่เขานั้นจะฝึกและพัฒนาฮาคิราชันขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายความสามารถฮาคิราชันมันก็จะไปตันที่ความสามารถระดับสูงสุดซึ่งมันคือความสามารถระดับเดียวกันกับแชงค์มันก็เลยเกิดเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าฮาคิราชันของจอยบอยเนี่ยมันจะเป็นความสามารถของราชันที่เหนือราชันที่มันมีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าฮาคิราชันคนอื่นหรือไม่ เพราะว่าหนึ่งในเรื่องราวที่แปลกประหลาดในตอนล่าสุดเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าฮาคิราชันของจอยบอยมันคือความสามารถที่ใช้ในการบีบอัดใส่เชือกนะฮะแล้วก็เก็บรักษามันมาได้กว่า800 ปี และหลังจากผ่านมา800 ปีเนี่ยพลังฮาคิราชันนั้นก็ยังแข็งแกร่งอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าฮาคิราชันเนี่ยมันจะเป็นความสามารถที่ผู้ที่มีคุณสมบัติแห่งราชันนั้นมีใช้แต่ว่าฮาคิราชันของจอยบอยเนี่ยมันคือฮาคิราชันของผู้ที่เป็นราชันอย่างแท้จริงนะฮะซึ่งมันคือพลังที่เหนือกว่าฮาคิราชันทั้งหมด และการที่ลูฟี่นั้นเป็นจอยบอยที่กลับมานั่นก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้ลูฟี่เนี่ยจะปลุกพลังความสามารถฮาคิราชันที่มันเหมือนกับจอยบอยคนก่อนที่ใช้ในตอนล่าสุดหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นนั่นก็เหมือนกับว่าจะเป็นการปูเรื่องราวนะว่าหลังจากนี้ลูฟี่นั้นจะมีความสามารถฮาคิที่มันแข็งแกร่งขึ้นจนเขานั้นสามารถฝึกและพัฒนาจนเขานั้นมีฮาคิราชันระดับสูงสุดมากระแชงและหลังจากนั้นในศึกการต่อสู้ระหว่างท่านอิมและกาผู้เฒ่าเนี่ยในตอนนั้นลูฟี่นั้นก็จะปลุกความสามารถที่เป็นฮาคิราชันที่เหมือนกับจอยบอยคนก่อนซึ่งมันคือฮาคิราชันเพียงแค่หนึ่งเดียวนะฮะที่มีความสามารถและก็พลังที่มันมีความเหนือกว่าผู้ที่มีฮาคิราชันทั้งหมดบนโลกใบนี้ แล้วก็ฮาคิราชันของจอบอยเนี่ยมันคือฮาคิที่ท่านอิมและก็ผู้เฒ่านั้นหวาดกลัวนะฮะซึ่งเราก็จะได้เห็นในตอนล่าสุดนะว่าเพียงแค่ฮาคิราชันเนี่ยมันทำให้ห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมนั้นหวาดกลัวจอบอยขนาดไหน เพราะฉะนั้นการที่เนื้อเรื่องนั้นระบุชัดนะว่าลูฟี่เขานั้นมีความสามารถในการในตำนานและก็เป็นจอบอยที่กลับมาเนี่ยนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่มันเพียงพอนะลูฟี่เขานั้นก็น่าจะมีความสามารถและก็พลังเหมือนกับจอบอยคนก่อนและไม่ว่าจะเป็นความสามารถที่แท้จริงของเทพนิกะหรือว่าความสามารถฮาคิราชันในตอนล่าสุดเนี่ยหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นความสามารถที่ลูฟี่นั้นได้รับมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็เลยน่าคิดแล้วก็น่ารู้นะว่ามันเนี่ยจะเป็นความสามารถฮาคิราชันที่มันเป็นความสามารถที่เหนือราชันไปอีกขั้นหรือไม่ เพราะว่านั่นก็จะเป็นความสามารถที่ลูฟี่นั้นจะได้รับมาในอนาคตซึ่งมันคือความสามารถฮาคิราชันที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียวในโลกวันพีซนั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ